สวัสดีครับ คลิปนี้โกอ้วนภูเก็ตจะนำพระสมเด็จของตัวเองนะครับ
ครับ
ที่ไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไร แต่รู้ว่ามีพุทธคุณแรงสุดๆแต่
ครับแล้วก็มีทับทิมสยามเป็นมวลสาร
มาส่งพิสูจน์ส่องกับพี่ละออชูใจ
ครับ
อ่ะโกอ้วนเล่าความเป็นมาของพระชุดนี้ก่อนว่าโกอ้วนเรียกพระชุดนี้ว่าเนื้ออะไรพิมพ์อะไรทำไมถึงเรียกเนื้อนี้พิมพ์นี้
อ่าอันนี้ก็พิมพ์พิมพ์ พิมพ์ใหญ่สุโขทัย
พิมพ์ใหญ่สุโขทัย
นะพิมพ์ใหญ่สุโขทัยพิมพ์ทรงสุโขทัยเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์
ครับผม ครับผม
นะเป็นอัตลักษณ์ของหลวงวิจารณ์
ครับผม
นะแต่มวลสารค่อนข้างที่ส่อง จากกล้องพันหกร้อยเอ็กซ์ เอง มวลสารเยอะมากโดยเฉพาะทับทิมสยาม
ครับมีมีเนื้อของทับทิม
เลย ใช่ถูกต้อง เลยก็ตั้งชื่อเองว่า
เนื้อทับทิมสยาม
ทับทิมสยาม
โอเคอันนี้โกอ้วนตั้งชื่อนะครับ
อ่าครับ
ครับ
ครับ
พี่ละออตั้งชื่อยังไง
เอ่อถ้าผมดูจากเนื้อแล้วผม
เราส่องกันเลยส่องแล้วตั้งชื่อจากเนื้อ
ครับผม ครับผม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 ให้ชื่อนี้ว่า ผงมหาราช
เนื้อผงมหาราช
ครับเราก็เข้าใจเรื่องผง
ครับผม
ผงมีสองชนิด
ครับผม
ชนิดที่หนึ่งก็คือเป็นผงดินอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
ชนิดที่สองก็คือเป็นอันนี้มีทั้งดินนะและก็ทั้ง แร่ธรรมชาติเช่นพวกทับทิมพวก
อัญมณี
สแกนเดียมพวกอัญมณีทั้งหลาย
ครับผมในกลุ่มนี้มีการสร้างเยอะไหมหมายถึงว่าเนื้อนี้เนื้อนี่เลย
เอ่อใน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 ทับทิมสยามมีน้อยครับมีน้อย
มีน้อย
มีน้อยมีไม่เยอะครับ
คือจากการคนที่เอามาตรวจสอบพระเนี่ยเนื้อนี่มีน้อยสุด
มีมีมีไม่เยอะมีไม่เยอะมีไม่เยอะครับมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะ ครับผมโอเคความพิเศษของเนื้อนี้เดี๋ยวเราจะดูความเก่าก่อนว่าได้ไหม
อ๋อได้ครับความเก่าเราก็ดูเนี่ยดูดูดูในในองค์พระเนี่ยก็ไม่ต้องดูที่ไหนนะ
อ้าว ทำไมครับ ครับผม
นะ ความเก่ามันมันก็ดูกันได้
ครับ
ทุกทุกที่ครับ นะ เราก็ปรับดู
มวลสาร
ดูมวลสารดูแคนไซต์นะดู
เยอะมาก
ครับ
แคนไซต์ที่งอกเราดูแคนไซต์นะ
ครับ
ดูแคนไซต์เป็นหลักนะ
ครับ
ครับ
ดินสีเหลือง
นินสีเหลืองก็คือผงจันทราถ้าผมเรียกนะ
ครับผม
อืม
อ่านี่ว่าผงสุริยันนะฮะพวกทับทิม
ครับผม อันนี้
อืม
สยามนะครับ
พวก อ๋อพวกทับทิม
ครับผม ถ้า
อันนี้เป็นเป็นเนื้อแข็ง
เป็นเนื้อแข็งนี่เป็นทับทิมครับ
เป็นทับทิมโอเค
ก็คือก็คือเศษอาจจะเศษที่เหลือจากทำอย่างอื่นกับการเจรไนก็เก็บเอาไว้
การเจียระไน ครับผม
ก็มาบดเป็นมวลสารผสมไปในองค์พระ
ครับผม แนวคิดในการเอามวลสารหมายถึงว่าเอาอัญมณีมาใส่ในองค์พระเนี่ยมีมีมานาน
ครับผม มันเป็นพุทธคุณอย่างสูงครับ
เพื่อเพิ่มพุทธคุณในองค์พระ
ฮะก็เอาพวกแร่ธาตุอัญมณีต่างๆทำอะไรทำมงกุฎสำหรับพระมหากษัตริย์
ครับผม
นั่นคือของสูงครับพุทธคุณสูงครับ
ครับ
นะครับและโดย
ถ้า
โดยเฉพาะ มวลสารอย่างนี้นะมีอายุไม่รู้กี่พันปีกว่าจะมาเป็นทับทิมได้นะครับ
ครับ ในในกลุ่มนี้ถูกระบุว่าเป็นกลุ่มสายวังหรืออะไรยังไงไหม ไม่
ผมว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พระสายวังนะครับเป็นเป็นพระท
ไม่ใช่
สมั่เด็จ
วไปนะแต่ว่าเป็นเป็นพระที่ สร้างไม่เยอะคือสร้างแล้วแจกจ่ายไปตามหัวเมืองต่างๆคือผงมหาราช
ครับผม
ครับเป็นผงที่สำหรับแจกสำหรับ เจ้าพญาหัวเมืองต่างๆสมัยโบราณนะ
โก
ครับ
เซียนพระไม่เก็บ เซียนสายห้างไม่เก็บ
ก็ไม่ทราบครับว่าเพราะเราไม่
ไม่ทราบ <laughs> เขาไม่เก็บไม่เก็บ
ไม่เคย
ไม่ก็อาจก็อาจจะเป็นเรียกว่าพระลิเกนะ
ครับ
อ๋อมวลสารเยอะๆนะ
แต่ ครับแต่ผมนี่ชอบมาก
ครับผม
ผมถือว่าเป็นพระที่พุทธคุณสูง
ครับ
ครับผมชอบมาก
ครับผมโอเคเราจะไล่ดูทั้งองค์
ครับ
ทั้งหน้าทั้งหลัง
ครับดูดูได้ครับเหมือนกันหมดครับนะ
ทับทิม หมด
เหมือนกันหมด
มีผงจันทราเมฆาเมฆพัดรัตนารัตนะมีหมดครับนี่
อ
ใครใครเจือไว้นะครับ
ม
เก็บไว้แล้วไม่ผิดหวังแต่จะหลังจากออกคลิปนี้คุณจะผิดหวัง เพราะคุณเก็บไม่ได้
ครับ
มีคนเขาเก็บไว้ก่อนหน้านี้ที่รู้ทัน
ครับผม
เฮ้ยเออ
มีทุกอย่าง
พี่เราถ้าเจอในตลาดก่อนหน้านี้เก็บไหม
เอาผมเก็บหมดครับ ถ้าผมเจอนะผมเก็บหมด
อ่า
ทอง
ครับ
มีทอง
ทองคำ
มีหมดแหละครับ
อ๋อใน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 ชุดนี้มีมีมวลสารเยอะที่สุด
มีมีมวลสารเยอะครับดู
น่าจะครบถ้วนเลย
ดูดูผลวิเคราะห์ก็รู้ครับนะฮะอ่าดูผลวิเคราะห์ก็รู้นะ
อ่าได้ดูผลวิเคราะห์เลย ครับผม
อ่ามีแคลเซียมห้าสิบเจ็ดสแกนเดียมยี่สิบเจ็ด เอ่อ ไอรอนสิบสองจุดสองแปดนะมีกระทั่งโครเมียมนะครับ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง มีแมงกานีส ศูนย์จุดสี่ห้า
ครับ
มีสตรอนเทียม ศูนย์จุดสาม ก็เป็นมาตรฐานพระสมเด็จเลยครับ
ครับ
มีโมลิบดีเนียม ศูนย์จุดสองสี่ มี copper นะมีทองแดงมี zinc ก็คือตะไลขวาบาทด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีสแกนเดียมมี silver นะแล้วก็มีพาราเดียมมีธาตุเยอะ
โอ้มวลสารเยอะมาก
ครับมวลสารเยอะ
อ่ะโกได้จากพุทธคุณด้วย เล่าให้ฟังนิดหนึ่งมีคน
อ่ะมี
คือเล่นพระสมเด็จเนี่ย คือเล่นมันทุกสายสายหนึ่งที่น่าสนใจคือ คืออย่าหัวเราะนะครับสายจากพุทธคุณนะครับคือสายเนี่ย คือเกิดจากสายที่เขาปฏิบัติธรรมไม่มีการซื้อขายพระน้อยมาก
ครับ ก็
ยังไง
อ่านี่ผมเปิดศูนย์พระอยู่ที่ตึกแดงร้านภูเทศวน
ครับผม
ก็ พระทุกองค์ที่ ผู้สนใจอยากเช่าหาไปบูชาเนี่ยผมทดสอบพุทธคุณให้เขา รับรู้เลยว่ามีพุทธคุณ โดยอธิษฐานองค์พระให้เขาจับ เอง
ครับ
โดยผมไม่ได้จับ
ครับ
ให้เขาจับเอง
ครับ
ทุกคนก็ ขนลุกสู้หมด
ครับ
หลังจากที่จับองค์พระ
นี่นะ นี่นะครับ
นี่ไม่ไม่ได้ผมไม่ได้จับนะแต่อธิษฐานให้เขา
จับเอง
ใช่ครับ
นี่นะครับ
กล้องซูมเลยสวยมาก
นี่นะครับ
เนื้อหาสวยมาก
มวลสารมวลสารมวลสารครบ
ครับ
ต้องตามตำรา
ครับผม
คือการเล่นพระต้องตามตำราเนี่ยอย่างน้อยปลอดภัย
ครับ
สบายใจ
สบายใจ
คือพี่ละออถ้าพระไม่ขึ้นกล้องกล้าจ่ายเงินล้านไหม
ไม่ไม่กล้าครับไม่ไม่ต้องเงินล้านเงินร้อยผมก็ไม่จ่าย
คือถ้าพระไม่ได้ขึ้น หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ หรือ สองพัน เท่าเนี่ยนะครับ ไม่กล้าจ่ายตังค์
นี่น่าทึ่งที่ความรู้ที่ได้จากอาจารย์มานี่คือ พลังแห่งสุริยันจันทรา
อ่า
อยู่ในพระ
ครับ
ชุดนี้
ก็
ทำไม
สุริยันจันทราเมฆาเมฆพัตรัตนามหาพรหม มหาพรหมก็คือมหาพรหมรังสี
ชุดนี้ ครับผม
นะ
ในในในชุดนี้มีครบ
มีมีครบครับ ผงทั้งเก้าอยู่ในนี้หมดครับ
ไม่ ไม่ไม่ค่อยมีบ่อยนะครับว่าแต่ละพิมพ์จะมีพระที่มี เนื้อชุดนี้
ครับ ผมชอบพุทธคุณผมผมชอบ
คือการเช่าซื้อพระสมเด็จ
ชอบผมชอบหลายอย่างชอบพุทธคุณชอบพุทธศิลป์นะ
<laughs> มีพุทธคุณ ครับผม ก็ใครใครจะมาชมองค์จริงเนี่ยมาชมที่พี่ละออก็ได้นะครับ
ครับ
คือโกอ้วนได้ฝากโชว์ไว้ที่นี่
ผมผมก็มีโชว์ไว้อย่างละองค์ละองค์ครับ
สององค์ละองค์ละองค์นะครับ
อย่างละองค์
ถ้าไปโชว์เต็มเต็มตาไปที่ร้านครูเตสวนนะครับอยู่ที่ตึกแดง ถ้าใครจะมาตรวจสอบพระกับพี่ละออครับง่ายๆมาที่นี่ คือโทษนะครับ อย่าโทรมาคุยว่าพระเนื้อนู้นเนื้อนี้อย่าโทรมาปรึกษานะครับ บอกได้แต่ไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> คือบอกไปอย่างนั้นเองครับคือ คือคุณจะถามทางโทรศัพท์นะครับคุยเรียนรู้พระทางโทรศัพท์รับรองว่าไม่มีวันรู้
ก็มองไม่เห็นนะครับ
มองไม่เห็น
คนตอบก็ มองไม่เห็น
ครับ
ไอ้คนบอกมา
บอกก็ไม่รู้เรื่องอีก
ก็ก็บอกก็ไม่รู้เรื่องอีก
<laughs> คือคือเพื่อความกระจ่างเนี่ยสองร้อยบาทเนี่ยคุณรู้เยอะเลยครับ
พิมพ์นี้เนื้อนี้ ถ้าดูเหล็ก ค่อนข้างเยอะใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
แม่เหล็กดูดติด
ดูดติดมา
เหล็กเหล็กในอะไรเหล็กในสแกนเดียมเหล็กในเหล็กไหลไฟดำนะฮะ
มีเหล็กซ้อนเหล็กนะ
นะ
อ๋อมีเสกมีเสกซ่อนเหล็กอยู่ซ้อนเหล็กก็ทำให้เปอร์เซ็นต์เหล็กเพิ่มขึ้น
สองเหล็ก เหล็กเหล็กเขาเรียกว่าเหล็กซ้อนเหล็ก แม่เหล็กดูดปึ๊กเลย
ครับ
ไม่ต้องดูดแล้วงี้ดูดูโชว์หน่อย
ครับ
อ่ะ
สำหรับคนสงสัย
โอ้ ผม
มันคนคนคนเล่นพระมันสงสัยทุกเรื่อง
ผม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 มองด้วยตาผมก็รู้นะครับถ้าแม่เหล็กดูดแล้วไม่ติดนะผมให้พันหนึ่งถ้าดูดติดผมเอาห้าบาท
ไอ้พี่ระวังแตก อ่า อ่า อ่าเฮ้ยอ่า
เออเอามาห้าบาท
<laughs> นี่นะครับ คือ
ถ้าดูดไม่ติดผมให้ตั้งพันนะ
นะ
เออถ้าดูดติดผมเอาห้าบาท
ผมติดไว้ก่อน <laughs> ติดไว้คลิปหน้าคือการใช้แม่เหล็กดูดติดไม่ติดเนี่ยเป็นการทดสอบแบบหนึ่งนะครับ ทำให้คนอยากระหว่าง พระติดแม่เหล็กกับไม่ติดแม่เหล็กเนี่ยคนอยากแขวนพระแบบไหนมากกว่า
ครับ ก็ ผมคิดว่า
มันเป็นกระแสอยู่
ถ้าผมนะผมไม่พูดถึงคนอื่น
อ่ะ อ่าถ้าพี่รอคนเดียว
ถ้าผม ถ้าผมผมก็ชอบว่าแม่เหล็กดูดติดครับเพราะว่ามันจะมี ธาตุ
ท่ากายสิทธิ์
ก็ธาตุกายสิทธิ์อยู่แล้วก็มีเหล็กไหลอยู่ด้วย
อ๋อถ้าเลือกถ้าเลือกแบบแม่เหล็ก
อ่าก็
ครับ
ถ้าถ้าพระพระแบบนี้มาสององค์เหมือนกันครับ
ผมก็ ถ้าถ้าให้เลือกนะผมผมจะเลือกอย่างนี้
ถ้าให้เลือก ถ้าเลือกแบบแม่เหล็กก่อน
ครับ
คือต้องการพุทธคุณ
พุทธคุณ ต้องการพุทธคุณครับ
ที่แตกต่างแสดงว่ามีธาตุ
ครับครับผมมีธาตุเยอะ
ครับผมก็คลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ